สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Cyberpunk 2077 Side Story episode ที่ 3 EP นี้ก็ทำตามที่คุณผู้ชมขอมานะครับ ว่าอยากรู้เรื่องพระที่อยู่ในโลกของ Cyberpunk กันหน่อย ยังไงก็ตามผมต้องย้ำกับคุณผู้ชมนิดนึงครับว่าพระสงฆ์ที่อยู่ในเกมเป็นเพียงการตีความของทางผู้พัฒนาเท่านั้น ซึ่งเรื่องราวที่คุณผู้ชมจะได้ชมทั้งหมดเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นยังไงเอาเป็นว่าก็ต้องแยกแยะกันด้วยนะครับที่สำคัญก็คือไม่รู้เป็นนิกายไหนมาจากวัดเส้าหลินหรือว่าอะไรหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
This arm! It is not mine! Why do I feel anything?
เกิด อะไรขึ้นอวัยวะปลูกถ่ายของหลวงพี่มันดูเหมือนยังไม่เสร็จเลย
Your implants, they look half done.
เสร็จหรือไม่เสร็จมันไม่สำคัญ
A bhikkhu does not defile his body through cyber modification.
ภิกษุจะไม่ทำให้ ร่างกายของเขาแปดเปื้อนผ่านการดัดแปลงไซเบอร์
It is against
เพราะว่ามันผิดศีล
the Pratimoksha. And yet,
แต่ว่าพวกเขา รู้เรื่องนี้แล้ว
they knew about this.
สำหรับอาตมามันไม่มีทางหวนกลับได้อีก
Is no return.
Hold on.
เดี๋ยวนะมีคน บังคับหลวงพี่งั้นเหรอ
Somebody forced you.
ไม่ใช่แค่อาตมาคนเดียว
Not just me,
น้องชายอาตมาด้วยพวกเขา
my brother too.
มอมยาเรา
They drugged us, desecrated my body.
ดูหมิ่นร่างกายอาตมา
And all the while,
และพวกเขาก็ล้อเลียนอาตมาตลอดกระบวนการ
they mocked me. How can you do this to a fellow human being and still mock them?
โยมจะ ทำสิ่งนี้กับ เพื่อนมนุษย์และยังคงเยาะเย้ยพวกเขาได้ยังไง
Makes no sense.
ผมไม่เข้าใจ เลย
Who'd go and do something like this?
ใครจะบ้าทำเรื่องแบบนี้แล้วจะทำไปทำไม
And why?
We were out begging for alms
เราออกไปบิณฑบาตตอนที่ พวกเขาเข้ามาหาเรา
when they approached us. They laughed at us and asked if we would take implants as a donation.
พวกเขา หัวเราะเยาะเราและ ถามว่าเราจะเอาอวัยวะ ปลูกถ่ายเป็นเงินบริจาคไหม
They looked
พวกเขาดู
more machine than human.
เหมือน เครื่องจักรมากกว่ามนุษย์
They told us they would improve us like tools.
พวกเขาบอกเรา ว่าพวกเขาจะปรับปรุงเราเหมือนเครื่องมือ
Maelstrom.
พวกเมลสตรอมแน่นอน
How about your brother?
แล้วน้องชายหลวงพี่ล่ะ
You still with him?
ยังอยู่กับพวกนั้นหรือเปล่า
Yes, I was first.
ใช่อาตมาโดนก่อน
Then they were trying to decide
และพวกเขาก็กำลังตัดสินใจว่าจะดัดแปลงเขายัง
how to modify him.
ไง
You look like someone who can reason with these people.
โยมดู เหมือนคนที่สามารถคุยกับคนเหล่านั้นได้
I beg you, please
อาตมาขอร้องล่ะช่วยน้อง ชายของอาตมาด้วย
help my brother. I only hope it is not too late.
อาตมาแค่หวังว่ามันจะไม่สาย เกิน ไป
I do not wish for him to end up like
อาตมา ไม่ต้องการให้เขาลงเอยแบบเดียว กับอาตมา
I have.
Fine.
โอเคงั้นผม จะช่วยเอง
I'll help. But just so you know, things might get ugly.
แต่หลวงพี่ควรรู้ไว้ว่าสถานการณ์อาจจะ เละเทะได้
Maelstrom doesn't mess around.
เมลสตอมไม่ได้ มาเล่นๆนะ
There must be some other way.
จะต้องมีทางออกแน่นอนได้โปรด ช่วยเราด้วย
Help us, please, but without any bloodshed.
แต่อย่านองเลือด เลยอาตมาขอร้อง
I beg you.
I'll see what I can do.
จะลองดูว่าจะทำอะไรได้
Either way,
ยังไง ก็ตามน้องชายหลวงพี่จะต้องรอดออกมา
your brother's getting out.
I do not know how to thank you.
อาตมาไม่รู้จะขอบคุณโยมได้ยังไง
They're keeping him in a shop just north of here.
พวกนั้น จับเขาไว้ที่ร้าน ทางตอนเหนือของที่นี่
You shall find it next to the road along the docks.
โยมจะพบมัน ถัดจากถนนแถวท่าเรือ
How poetic.
ช่างเหมือนบท กวีพระต้องการความช่วยเหลือ
A monk in distress. They should include this in your epic.
พวกเขาควร รวมมันไว้ในมหากาพย์ของนาย
What are you gonna do?
นายจะทำยังไงไขว่ห้างแล้วนั่งสมาธิจนกว่า
Cross your legs and meditate till they drop dead?
พวกมันจะตายงั้นเหรอ
Wish you dropped dead.
อยากให้นายตายมากกว่า ชูนิ้วกลางให้จอนนี่ดีกว่าครับนี่เอาไป <laughs> นะจอนนี่นี่เป็นคนขวางโลกได้ทุกเรื่องจริงๆคุณผู้ชมครับ เมื่อรับภารกิจมาแล้วนะครับหน้าที่ของเราก็คือจะต้องช่วยเหลือพระผู้เป็นน้องชายของหลวงพี่ท่านนี้ให้ได้ครับแล้วก็พิกัดของเราก็จะเป็นฐานที่มั่นบริเวณท่าเรือนะครับซึ่งมันก็จะไม่ได้ไกลจากตรงนั้นมากนัก เราจะจอดรถเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะเดินเท้าเข้าไป และในตอนนั้นเองก็จะได้เจอกับเมลสตรอมคนแรกเข้าจนได้ แน่นอนว่าแก๊งนี้ไม่ได้เป็นมิตรสักเท่าไหร่อยู่แล้วด้วยนะครับ
And then he'll start a next. I'll slice you into bacon and fry you up! Full metal monk. <laughs> You stole my fucking joke.
เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นสาย melee กันบ้างนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในฐานที่มั่นของเมลสตอมแล้วนะครับ
Your tongue out.
So this is where they're keeping our fellow brother.
บริเวณนี้น่าจะเป็นที่ที่พวกมัน ขังน้องชายของหลวงพี่เอาไว้ และดูเหมือนทุกคนกำลัง enjoy กับบทเพลงนะครับ ไม่รู้ว่าพวกมันรู้ตัวว่าเราเข้ามาหรือเปล่า แต่ว่าหน้าที่ของเราในตอนนี้ก็คือ ถ้าจะช่วยหลวงพี่คนนี้จะต้องจัดการพวกมันให้หมดครับ
Got him! Take him! Nail that meat back to the wall! Slice and dice!
Do not do this! Implantation is against my beliefs. Please! Please,
หลวงพี่เขาบอกว่าได้โปรดอย่าทำแบบนี้ การปลูกถ่ายอวัยวะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง โอเค หมดแล้วครับ เอาละคราวนี้เราก็เหลือแค่ไปคุยกับพระนะครับ ว่าเขาจะเล่าอะไรให้เราได้ฟังกันบ้างครับ
Calm down. It's over now.
ใจเย็นๆมันจบแล้ว
I'm not with them.
ผมไม่ใช่พวกนั้น
So,
งั้น
what are you doing here?
โยมมาทำอะไรที่นี่
What happened?
มันเกิดอะไรขึ้น
Glad I got here in time.
โชคดีที่ผมมาทันเวลา
Are you okay?
หลวงพี่โอเค ไหม
Did they do anything to you?
พวกเขาทำอะไรหลวงพี่หรือเปล่า
I was lucky.
อาตมายังโชคดี อยู่พวกเขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าอวัยวะชิ้นไหนจะดูตลกกว่ากัน
They could not decide which implant would be funnier.
Cyber psychos.
พวกโรคจิต ไซเบอร์ทั้งหมดเลย
A lot of them.
หนึ่งในนั้นต้องการที่จะถอดขา
One of them wanted to remove my jaw.
กรรไกรของอาตมา
The thought itself gave me shivers.
แค่ความ คิดนั่นก็ทำให้อาตมาตัวสั่นไปหมดแล้ว โชคดีที่พวกเขาไม่มีโอกาส
Thankfully, they did not get the chance.
ว่าแต่อาตมาจะตอบแทนการ
To what do I owe this intervention of yours?
ช่วยเหลือจากโยมได้ยังไง
Was walking by, caught some lame jokes about metal monks.
กำลังเดิน ผ่านแล้วก็ได้ยินมุก เสียวๆเกี่ยวกับพระร่างเหล็กแต่ว่าเรื่องก็คือพวกเมลสตรอมน่ะไม่เคยล้อ
Thing about Maelstrom, they're never just joking.
เล่น
Nah.
แต่ ความจริงก็คือพี่ชายของหลวงพี่ส่งผมมา
The truth, your brother sent me.
เขาไม่ต้องการให้
He didn't want the same thing to happen to you.
สิ่งเดียวกันเกิดขึ้นกับหลวงพี่
Thank you for coming to my rescue.
ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ
But my life is not worth the death of others.
แต่ชีวิต ของอาตมาไม่คุ้มกับความตายของคนอื่นหรอก
One good deed does not justify the suffering you have sought.
การ กระทำที่ดีเพียงอย่างเดียวไม่ สามารถลบล้างความเจ็บแค้นที่โยม กระทำ
You have committed evil
โยมได้ทำความชั่วในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด
purest form.
I liked your brother more.
ผมชอบพี่ชายหลวงพี่มากกว่าอีก
How'd you even get taken by the Maelstrom?
หลวง พี่ถูกเมลสตรอมจับมาได้ ไง
Most people avoid him like the plague.
คนทั่วไปหลบพวกมันเหมือนโรคร้าย
We are here as strangers.
เราเป็นคนต่างถิ่นน่ะ เราเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง
We wander from place to place. When we arrived in Night City,
เมื่อเรามาถึงไนท์ซิตี้เราไม่ทัน ได้รับรู้อันตรายของ
we had no time to identify its dangers.
มัน
Don't monks live in monasteries?
พระไม่ได้อาศัยอยู่ในวัดหรอกเห รอ
It used to be they did not.
แรกเริ่มเลยไม่ พี่ชายและอาตมาอยู่ในกลุ่มที่ทำตามคำสอนของศาสนา
My brother and I belong to a group that follows the earliest Buddhist teachings.
พุทธที่เก่าแก่ที่สุด
It is an interesting life.
นับเป็นชีวิตที่น่าสนใจ
We have met many unusual people.
เราได้พบกับคน แปลกๆมากมาย
Yeah, so I see.
เห็นได้ชัด
There's no need for sarcasm.
ไม่จำเป็นต้องประชดเรารู้ว่าโลกนี้อันตราย
We know the world is dangerous. But if one takes no risks,
แต่ถ้าเราไม่เสี่ยงเราจะไม่มี
one will never know what lies beyond the front door.
ทางรู้ว่าอะไรอยู่นอกประตู บ้าน
I'm sure you understand.
อาตมาแน่ใจว่าโยมเข้าใจ
Your brother's waiting for you.
พี่ชายของหลวงพี่รออยู่
Not far from here.
ไม่ไกลจากที่นี่เขาอยู่ที่พลาซ่า
First, I must catch my breath,
อาตมาต้องขอหายใจก่อน
and then I shall go.
แล้วอาตมาจะไปเขา คือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือที่สุดในตอนนี้
It is him who shall need saving now.
Who knew monks were ungrateful little brats?
ใครจะรู้ว่าพระสงฆ์เป็นพวกไม่เห็นบุญคุณ
Maybe you should apologize for saving his Gamik ass, too.
บางทีนายควรขอโทษที่ช่วยชีวิตพวกเขานะ
Tired of assholes saying there are good and bad people in this world.
เบื่อกับ คำพูดที่ว่ามีคน ดีและคนเลวในโลกนี้
There are only good choices and shitty ones.
มันมีเพียงทางเลือกที่ดีและตัวเลือกที่น่ารังเกียจ
Must have made a good one, because why else would Karma leave all this sweet gear just ripe for the picking?
น่าจะ เลือกทางที่ดี ไม่งั้นเหตุใดกรรมจะปล่อยให้ อุปกรณ์พวกนี้สุ กรอให้เก็บ
I like where you're going with this.
ฉันชอบความคิดของนายนะ เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพระที่เราจะต้องเข้ามาช่วยชีวิตของเขาเอาไว้นะครับแต่ก็ด้วยจุดยืนของการสังหารที่มันผิดศีลนะหลวงพี่ท่านนี้ก็เลยไม่ค่อยเห็นด้วยที่เราเข้าไปสังหารคนมากมายเพื่อช่วยชีวิตเขาเอาไว้นั่นเองครับยังไงก็ตามมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องผิดหรือว่าเรื่องถูกเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนั่นเองเรื่องราว side story ทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับสุดท้ายผมขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ของช่องเอาไว้ด้วยนะ Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์ด้วยคุณสมบัติที่ทำให้ใส่สบายลดอาการปวดตาเมื่อต้องดูหน้าจอนานๆอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาที่สุดในโลกแต่ว่าแฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตกไม่แตกทำไม่หักผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลและก็สั่งซื้อได้ที่ facebook.com/ophtus โดยใช้ Code TheMoof จะได้รับส่วนลดอีก100 บาทอีกด้วยนะครับสุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ